สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน channel JAN JAO นะครับ อันนี้นะครับเป็น ขาตั้งไมค์นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะฮะ อันนี้ราคา ไม่ถึง100นะครับ แต่รวมส่งก็120นะครับ เผื่อใครที่อยากจะซื้อนะครับ แนะนำเลยครับ Shopee Lazada นะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ แต่เรา มาบอกนะครับ อันนี้เป็น สายไมค์คอนเดนเซอร์นะ หัวสายไมค์ เราจะมีไมค์คอนเดนเซอร์มาใส่นะครับ ปึ๊บ นี่ เดี๋ยว อยู่ตรงนี้นะครับ หาอะไรไม่รู้
Nope.
ไม่ใช่ ตัวนี้นะครับ แล้วก็สุบเข้าไป มันก็จะ อันนี้มันก็จะหมุนได้ นะครับ อยู่ที่เราตั้งเอา ใครสนใจนะครับ อย่าลืมไปซื้อนะครับ ถ้าใครชอบ ขาไมค์แบบนี้ ในไทยดูแล้วไม่เห็นมีเลยฮะ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ สวยมาก เหล็กนี่แข็งมากเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไปเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เป็นไง